มามามึงไปนอนอยู่หัน
ปิ้งไก่เร็ว
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official บรรยากาศตอน8โมงเช้าอันกินข้าว
ๆกินข้าวอีก
ห้องท้อง เดี๋ยวเราก็สิเดินทางเนาะ
อ่า
สวัสดีครับหัวหน้าหัวหน้าทีมงานซอสแตกแดก
ครับ
ฮอด
ห้าแดกดาก
มา
สวัสดียายดู
สวัสดีค่ะ
ถ้ากันกินข้าวตัวตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็กิน
อืม
มากินข้าว
จังกันจังเดินทาง
อืม
มามามา
ข้าอยู่เมื่อคืนนี่ฝันดี
อืมผู้ฝันดี
อันนี้คลิปนี้อัน
อาศัยน้ำผู้ฝันดีน่ะ
สิบอกพี่น้องหามีโศกนำกันเนาะ
เออ อาศัยน้ำผู้ฝันดี
อันพี่น้องฟังเด้อก่อนกินข้าวเราสิบอกเลขก่อน ฝันว่าออกรถปิกอัพป้ายแดง
นะ
ป้ายแดงแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง ในทะเบียนมันเขียนว่า บอใบไม้แปดหกเด้อพี่น้องเด้อ บอใบไม้แปดหกนะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเนาะ
อืมสาธุ
เดี๋ยวสิว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาพี่น้องเอาคันมันออกก็ถือว่ามีโชคมีวาสนานำกัน บอใบไม้แปดหกนะครับพี่น้อง ฝันเมื่อคืนฝันดีดี แต่ว่าบัดนี้เราก็ขอกินข้าวก่อน กินข้าวไปนำเว้าเรื่องเลขไปนำเดี๋ยวสิเดินทางแล้วเด้อข้อย
ข้อยก็สิย้ายไปรถบัสนี่กินข้าวแล้ว
อืม มาหาถ่ายคลิป
ย้ายไปรถบัสไปอั่น
ไปนั่งถ่านอยู่ทางพุ่นน้องใหม่ถ้าเรา
อยู่ห่มไม้
เขาว่าเป็นทุ่งนาบ่
ว่า จักว่า
ไปไปงาน
บ่รู้แล้ว อันบัดอัน
สิบกิโลหนึ่งไหม
บัดบอดคือว่าที่มันแคบ
ฮะ
ที่มันแคบคือว่า
ผู้ใดวะ
บอดเว้าว่าน
บ่อืมครับครับ
ทุ่งนาก็ดีคันฝนบ่ตก
พัดลมน้อยเจ้าคือบ่แยกมาให้เจ้าคือเจ้าบ่มัก
อืม
แม่นอยู่ดูเปิดพัดลมมันคือข้อยหนาว
ปอน ปิ้งตับ
มาแม่ละ
ฮะ
กินบ่ได้มันเป็นหยังเกาะ
เป็นเป็นหยัง
ไม่เป็นหยัง
ฟันมาให้แปลงบ่
กินแม่ง
จักมันเว้าอีหยังบุ
กับ
อืม
หน้าบ่ทันล้างยังกินบ่ได้ล้างบ่ล้างก็กินบ่เป็นหยังกินแล้วขวางแต่เนาะ
รถเวซี่ไปแล้วบ่
แล้วเขาไปฝากสั่งไปแต่หกโมง
ตั้งยามมื้อเช้ามาฮ้อนนี่เนาะ
อืม
จักหน่อยแดดออกมาฮ้อน
บ๊ายบายมากนะ
ที่บ่หลับบ่นอน
ปิ้งขายบาทก่อน30บาทมันเฮาบัดนี้มันเฮา25บาท
เราขายสามสิบ
อืม
เราลดให้ข่อย
แต่ว่าขาประจำติ
เราลดให้ข่อยสิบบาท เราเลยเอาไม้เลยเอาขายี่สิบบาท
อืม
มันตับไม้ละสิบ
อืม
แล้วว่าแม่ลดให้แล้วว่ะ
อ้าวก็ดีจ้ะ
เป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท
เอ้าเลาว่ามื้อวานกินปิ้งตับเป็นจั่งใดแซ่บบ่เออนัวอยู่แม่แซ่บข้อยว่าจั่งซี้
อืม
คันแม่นข้อยไปซื้อมันสิได้ฟรีเดะ
เออไว้อยู่หั้นเนาะ
มันข้อยเว้าเขาสิว่าอู้ยสุดยอดเลยแม่อาหาร
ทีหลังให้เลาไปซื้อบัดน่ะ
แม่น
อืม
ข้อยว่าตื่นเนาะ
อืม
อืมอุ๊ยเว้ามื้อรุ่นให้เจ้าไปซื้อเด้อมื้อรุ่น
อืม
ซื้อแนวกิน เปลี่ยนกัน
ข้อยสิ ข้อยสิว่าอู้สุดยอดแม่อาหาร
อืม
มันแซ่บแท้แม่
เปลี่ยนกันมื้อรุ่นเจ้าไปซื้อ
ลดราคาให้ลูกในเปยังอันนี้จั่งซั้นจั่งซี้
บ่ได้อันนี้บ่ได้ขอลดยากเพิ่นลดเอง
อืม ลูกก็บ่มีหยังหั้น
อืม
ว่าปิ้งละห้าบาทซะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้องานหน้า
อืม
ให้เลาไปซื้อเด้อยายดูเด้อ
เว้ย
อืม
งานงานหน้าบ่ได้ดอกบ่มันบ่คนบ่คือกัน
อ้าว
อืม
ผู้อย่างหนึ่งก็จะขี้ถี่
แล้วแต่สิเว้าบ่เว้าแหล้ว งานหน้าบ่ พอ กินข้าว
ไม่ไม่เอาไปให้
เราบ่กินเราคนโสดเนาะ คนโสดเราบ่กินข้าวนำคนดอก
อืม
มาแล้ว
ห้องท้อง
บ่ฮ้องแล้วอิ่มอีหลีน่ะ
อืม
เพราะงี้นี่เลาอ่านหนังสือบ่ค่อยออกเลยบุเลาเลยเว้าแว่ๆ
อืมเลาเฒ่าแล้ว
จับไหนดู
เลาเฒ่าแล้วเลาตาบ่ดี
โอ้
เลาไมค์ใกล้ปากโพดบ่คือผู้ใหญ่บ้านเว้าฮะฮะมามากินข้าว
มา
โอ้ยเยี่ยมเลยเฮ็ด
อืม
นี่อันไปขอมาขึ้นบ่แม่
อิหยัง
ไปขอเลขมาขึ้น
ได้ตัวใด
เดี๋ยวตัวใดอีก
ตัวใดอะบ่ทันเห็นอยู่
ผมคือว่าล่ะ สายตาไผมัน
โอ้ย
บ่เห็นดอก
ขาวจานบาทเลยจะมาหยังแม่งเว้ย
เอามาเบิ่งดูบางคนคือว่าเห็นสองสองเจ็ดบาง
สู้
เอ้าผู้ตาดีก็มี
คนคือ
ข้อยเอาเลขฝันข้อยดอก
อืม
ซื้อเด้อพี่น้องห่ามีโชคมีดวงมีบุญวาสนา
เดี๋ยวหาคือบ่เห็นว่ะ
มีหยัง โอ้ยแปลนใบไล่ไว้เนาะ
เห็นแตะกาบไม้
อืม
ครับเอาแป้งใส่
อืม
แต่ว่าเลขจักอยู่ไสบ่เห็นแต่อ้าย
อืม
เอาให้เบิ่งอยู่ไสจักแล้วเห็นแตะกาบไม้
มันแล้วแต่ตาคน
เดี๋ยวแต่คนดอก
ตาหาเลย
ใช้ใช้เลข
ไม่เห็นใช่ปะ
ตาหาเรียกกับพ่อเรียกนั่นแหล้ว
แม่น
อืม
คิด
คิดใส่เป็นเลข
ไส
หาอยู่หั้นบ่เห็น
ไส
พยายามเบิ่ง
โอ๊ยมันพยายามบ่ได้ล่ะ
คิดใส่เป็นเลข พยายามก็บ่มีดอกมันบ่เห็นหยัง
อืม บอกพี่น้องไว้ได้นี่
เห็น บอกแล้วแต่เมื่อคืนนี่เห็นสามหกครับพี่น้องครับสามหกสามเห็นเลขสามเลขหกเลขเก้าเลขแปด
เย้
อา
มีสี่ตัวเห็นสี่
คือบ่เห็นเห็นครบมัน10ตัวโลด
สามหกมันอยู่ติดกันนะแต่ว่าหกแปดก็อยู่ติดกันทั้งฟังทั้งพี่
แปดหกอีกแล้ว
แมน
อืม
อ้าวคือตรงกันแท้
หกแปดนี่หกแปดเห็นอยู่นี่
อืม
สามหกเห็นอยู่นี่
อืม
หกกับเก้ากับแปดตัวเดียวกัน
แสดงว่าผู้เดียวกันฉันมาบอก
แม่นแม่น
ข้อยก็86คือกัน
แต่ว่าเขาเลี้ยวไปบัดนี้
ข้อยแต่ว่าข้อยฝันน่ะแดงจึ่งครึ่งข้อยน่ะรถป้ายแดงเนาะสีแดงแล้วเนาะ
อ้าย ข้อยเลี้ยวไปอยู่นี่ข้อยเห็นเลขห้างามงาม
ไส
เอ้ยหาสีอยู่นี่เห็นบ่
นี่นี่
อย่าเห็นคือกัน
นี่
หาอยู่หั้น
เลขห้างามงาม
อ่ะเห็นได้หาอยู่ เห็นได้หาอยู่ตัวเดียวมันอยู่ไกลหมู่
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
เห็นอยู่
ข้อยเลี้ยวไปนี่ไหม
อืม
นี่เลขห้างามบักคักเลย
นั่นมันตามได้ตามมันบ่
ข้อยเลี้ยวไปอยู่ แม่นหาหยังวะเดี๋ยวหาตัว
อันขาวๆก็50ดุมแปด
ตัวเลขอยู่แต่ว่ามันนั่นห้าแปดติว่ะ
นี่คือองค์ตีเลข
มันก็
นี่คือผู้ตีเลข
ห้าพอได้ห้าตัวเดียวก็มองมันเปลี่ยนก็เป็น50ด้วย
แม่น
อืมมันศูนย์
ก็เห็นหาตัวนึงอยู่นี่ล่ะ
อืม
เห็นตัวเดียว
งามงามเลยค่ะ
ผู้อื่นเว้าข้อยสิเชื่ออยู่แต่พ่อใหญ่หวังเว้าข้อยบ่เชื่อเรื่องเลขเลาบ่มีดวงเรื่องเลข
เออแม่น
อีหลีตั้งแต่อยู่มาสองปีเห็นเลาถูกเลขเทื่อเดียว
ไม่ไงไม่ไง
อิหยังก็50บ่ซั้น
ข้อยฝันข้อยฝันเห็นเลขเพิ่นมาบอกเลขข้อยแต่โดนแล้วล่ะซื้อหมดเงินตั้งว่าพันกว่าบาทฮอดบ่สุย
อืม
สุย
คนฝันบ่เกี่ยวเนาะ
สุยจักโตข้อยก็บ่ว่า
เพราะว่าไกลเลย
อืมถ้าฝันว่าเขียนให้แท้ๆยังบ่ใกล้เนาะ
อ้อ
มันอยู่ไหนมาใกล้คนดวงบ่มีเฮา
ฝันอีกขนาดเราว่าบ่คิ้ว เจ้าฝันบ่คิ้วก็ซื้อเอา
ข้อยแฮ่งบอกไปนั่งเบิ่งไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าเรียกพะนะไปขอนำตูบผู้ตาไปยืนเบิ่งนำเขาเจ้าพะนะ
อืม
เขียนเอาแซวแซวว่าซั่นฮาดบ่ใกล้เจ้าของมาซื้อ
อืม
คือยังไปนั่น
อืม
ห่าเที่ยฝัน ซื้อหลายฝันเป็นบ้าหลายฝัน
แต่เขาเจ้าถือกันบ่
นะ
ฝันว่า
เปิดบ้านมีไฟบ่
นั่งฟังคือยังเปิดวิทยุเลขออกแล้วรางวัลที่นั่นที่นี่จื้อเอามาซื้อฮอดบ่ไกล
อืม
ใช่เดี๋ยว
เฮ้ยมันคนจังได๋บ่มีดวงปานนั้น
เอาว่านอนใจกันมาคือ
ข้อยซื้อเรื่อยอยู่
นี่
คันฝันว่าซั่นก็ได้ยินเสียงคือเปิดเปิดวิทยุว่าเลขสิออกรางวัลเท่านั้นเท่านี้แหม
เขาเตรียมของ
ข้อยย้ายไปพุ่นตั่ว
เขาบ่ใกล้
อืม กินข้าวแล้วก็สิไปเด้อข้อย
ข้อยก็สิย้ายไปไส
หาถ่ายคลิปถ่ายหยังเล่น
ย้ายไปร่มไม้รถบัส
ไปก็จิ
ทุกคนเขาเจ้าก็เตรียมไว้แล้ว
ไปนั่งทางรถบัสก็ไม่อยู่ดวงหยอกกันอยู่หั่น
รถบัสเฮานั่นพร้อมก่อนเฮาก็ออกก่อน
อืมๆ แม่น
ก่อนบ่
ไกลๆนี่
สิท่าเฮ็ดหยังเนาะใกล้ใกล้หนึ่ง เอ้า
ไปนอนบ้านเจ้าภาพบ้านงานพุ่น
ครับพี่น้องโชคดี
แม่ใหญ่ลำไยเลาก็สิว่า อื้อ ไปบ่ได้
จ้างก็บ่ไป
อืม
จ้างก็บ่ไป
แม่น
ก็อย่าไปคิดเลาบ่ไปมักง่าย
เห็นแล้วบ่พระอะ
ดมเจ็บไว้
ฮะ
ดมเจ็บไว้
ไผเกาะ
ดม
โอ้ ยังไค
มากินข้าวเด้อครับผม
ค่ะ
อยู่ครัวพะนะ
ครับ โอ้กิน
ครับครับครับผม
กับข้าวพระ
พู้นแหมอยู่เทิงศาลาพู้นน่ะ
อืม ครับครับเดี๋ยวให้เด็กน้อยครับ อืม
ค่ะ
ไปเอากับข้าวเด้อลูก สาม พากันไปเอากับข้าวน่ะ แม่น
แม่นแม่นอยู่ครับ
ไปเอานำเพิ่นแหมล่ะ
ไปไปยกเอาข้าวเร็ว
สามล่างหน้าก็ลูกไว้ให้พี่ศพมันเรียบก่อนก็เจ้าสิย่านเราของมา เอาของมาสู่กันกินไป กินก้อนเดินทางเฮา
อืม เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับ เฮงๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนหมานๆ ครับ
เปรี้ยวคืออยู่ละใบภาคต้นกับเปรี้ยวหาหยกยังกินไม่กินไหม
ย่างไปอยู่เปียก
ครับ สวัสดีครับผม
เด็กน้อยนั่งหิ้งอยู่หั้น。